ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน การไม่คิดอะไรมันก็สบายใจดีนะโยมนะ ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันวุ่นวาย มันก็สบายใจดี แต่บางครั้งการไม่คิดอะไรมันก็ดึงปัญหาได้เหมือนกัน ถ้าเรานั้นทำอะไรลงไปโดยไม่คิด ทำอะไรลงไปโดยไม่ได้ยั้งคิด พูดอะไรโดยไม่ยั้งคิดนะ เช่นลูกพูดไปด้วยอารมณ์โกรธกับพ่อแม่ พ่อแม่พูดไปด้วยอารมณ์โมโหกับลูก สามีพูดไปด้วยอารมณ์ไม่พอใจกับภรรยา ภรรยาพูดด้วยอารมณ์ไม่พอใจกับสามี หรือเพื่อนพูดด้วยความไม่คิดไม่ระวังนะ เพราะไม่คิดอะไร มันกลับกลายเป็นไปทำร้ายจิตใจผู้อื่น เพราะความไม่คิดอะไร ดังนั้นความไม่คิดอะไรใช่ว่าจะดีเสมอไป ความไม่คิดอะไรอาจจะสร้างปัญหาขึ้นมาได้ อาจจะสร้างความไม่พอใจขึ้นมาได้ ดังนั้นแล้วเราจะต้องดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติไว้เวลาจะทำอะไร พูดอะไร คิดอะไร ทำอะไร คิดก่อน เอะใจหน่อยนึง จะพูดจะคิดอะไรนะ แต่ก็ไม่ได้คิดช้าจนเกินไป จนมันเสียการเสียงานก็ไม่ใช่ แต่คิดก่อน พิจารณาก่อน มีอะไรไหม ที่จะพูดออกไป ทำอะไรลงไปแล้ว ผลข้างหน้ามันจะเป็นยังไงไหมนะคิดไว้ก่อน ถ้าคิดไว้แล้วเราเห็นภาพแล้วนี่มันจะเกิดประโยชน์กับชีวิตเรา แต่ถ้าไม่คิดอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลย นั่นแหละจะสร้างปัญหาให้กับเรา ดังนั้นไม่ได้คิดอะไรเลย มันใช่ว่าจะดีเสมอไปนะ มันต้องคิดก่อนทำ คิดก่อนพูดนะ แต่การคิดพุทโธ การคิดให้ใจสงบด้วยพุทโธ จะทำให้เรานั้นมีความระแวดระวัง มีความเอะใจ มีสติขึ้นมาได้ด้วยการระลึกพุทโธ แล้วจะเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต สร้างความสุข สร้างความเมตตาให้กับผู้อื่น คนรอบข้างก็มีความสุข ครอบครัวก็มีความสุข สังคมก็มีความสุข สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร